อุ้ยมันจะได้เหรอครับนะ
ใช่อ่ะอย่างสมมติลองด่าไอ้เฮียโช ลงท้ายด้วยคำว่าครับเธอ
มันจะดู soft ลง
ไอ้เฮียโชครับเธอ
โอ้โห
ได้ไหมอันนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
กูบอกเลยนะหญิงฟังหญิงแฉะกูบอกเลยแฉะเลย
หญิงติดเลยอย่างเงี้ย
จริงๆสิ่งสิ่งที่คนต้องการแค่นี้เหรอครับมะลิไปนั่งเฟอร์รารี่กับเราไหมครับเธอ
อุ้ยดูดิขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นอย่างไวเลย
ขึ้นรอเลยเหรอ อ๋อเหรอเข็มอยู่ไหนวะ
มาจบแคปครับเดี๋ยวกำลังกลับไป
เอ้ยแล้วมึงมารับพี่แลนฟ้าได้เอาแล้วมาโอนรถให้พี่หน่อยดิแลนฟ้าเออ นานแล้วนะเพื่อน ที่เราสองคนไม่ได้มายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันแบบนี้
ฮะอะไรครับ
นานแล้วนะที่นายกับเราสองคนไม่ได้มายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันแบบนี้
ใช่ครับนานมากแล้ว พอแต่พี่ชื่ออะไรครับ
อย่าแกล้งทำเป็นจำชื่อเราไม่ได้เลยเพื่อน สามเหล่เพื่อนรัก
สามเลย
ใช่ชื่อนายไงสามเหล่
สามเลยครับ
เขารั่วรั่วรั่วเยรั่ว นายสูบบุหรี่อีกแล้ววะเพื่อน เลิกอะไรก็เลิกเถอะเพื่อน
พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ้ยเราขอตัวก่อนนะเพื่อนสำเล
อะไรครับ
ไป
พี่ทำไรครับ
ไป
พี่พี่เฉินพี่มีคดีอยู่นะพี่จำได้
จับได้จับได้ ไปไงรถซิ่งอะ
กลับไปขับพวกแท็ก จี ที บี คือเสียงมันเบาไปเลยแบบ สบายหูเลยอะ
<laughs> ดีแล้วรถมันต้องน่ารำคาญอย่างนี้แหละ เสียงเกียร์พี่เบาๆผมรถ ขับรถที่ที่เสียงมันน่ารำคาญ เบาอีกได้ไหม ไม่ประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ผมว่ากำลังสวยอยู่ รถในเกมเสียงมันจะเบาไปเลยนะก็ดู เนี่ยมันจะเบาไปเลยนะ จัดเลยเข็ม เออชุดนี้ดีกว่า ไม่โป๊เกิน
เก็บรถแล้วนะพี่งานส้ม
เอาไว้เรียบร้อย
พี่เฉินไปเบิกรถก่อน
ไปเลย คือว่ารถพี่มันต้องพาวมั้งเปรมรถมันมันเหมือนมันบั๊กมันต้องพาวมั้ง
บักยังไงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยด
อ่าไม่วะพี่ แดงสองร้อยแปดสิบนะ
ำจำได้ว่ามันต้องพาวนะเห็นเห็นแฟกบอกพี่ว่ามันมันต้องคอยพาวตลอดมันเหมือนกับรถมันบั๊ก
ไม่ไม่ต้องสองร้อยแปดสิบแล้ว ไม่น่าต้องพาวแล้วปะอืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดู
เฉพาะตอนซื้อมาครั้งแรกหรือเปล่า
ไม่เป็นไรลองดู
ใช่สีนี้ปะ เพราะว่าตอนแรกมีคนเอาไปเปลี่ยนเป็นสีเทาอะแล้วผมก็ไปเปลี่ยนคืนแต่ไม่รู้สีแดง
สีนี้น่าสีนี้แหละมั้งมั้งนะพี่ก็ไม่ชัวร์ป่ะได้เขียวป่ะ
พี่ลองเปลี่ยนเองดูเออ
ลงมาลงมาก่อนเดี๋ยวผมตามไป
โอเค เออว่ะไม่ต้องเผาแล้วถ้าอย่างนี้เร็วแล้ว ใช่ละถ้าอย่างนี้ใช่แล้ว สามร้อยยี่ เย็ดพ่อสามสี่ศูนย์ หือหือหือ หือ เร็วเวอร์ เชี่ยเร็วเวอร์
วันแรกเนี่ยโดนหนึ่งครับเธอไม่ใช่ครับผม
พี่ปีเตอร์นอนดูเลยอ่ะ
เฉยๆสวัสดีครับเธอ
เป็นเป็นไงพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับไม่ต้องเผาไม่ต้องเผา
เฉินเฉินขอคุยหน่อยเฉิน
ครับนะ
น้าเลยครับ
ขอคุยก่อนเรามาเราลงมาก่อนเราลงมา
ได้ครับนะได้เลยครับ
ครับเธอ
มึงเข้าลัทธิกับกูไหม
ลัทธิอะไรครับนะ
ลัทธิสลีป
สลีปสลีปอะไรครับ
ทุกประโยคจะต้องลงท้ายด้วยคำว่า
ครับเธอ
ครับเธอไหนลองพูดไอ้ดำเข้าแล้ว
โอ้มันคือมันคืออะไรครับเนี่ยมันคือมันคือขับอะไรครับเนี่ย
ไปแพร่อะไรนะปะเนี่ย
อ่ะลองลองดูลองดูลองดูแบบ
เมมิเกล
ครับเธออะไรอย่างเงี้ยลองดู
อุ้ยมันจะได้เหรอครับนะ
ใช่อ่ะอย่างสมมติลองด่าไอ้เฮียโช ลงท้ายด้วยคำว่าครับเธอ
มันจะดู soft ลง
ไอ้เหี้ยโชครับเธอ
โอ้โห
ได้ไหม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 
กูบอกเลยนะหญิงฟังหญิงแฉะกูบอกเลยแฉะเลย
หญิงติดเลยอย่างเงี้ย
สิ่งสิ่งที่คนต้องการแค่นี้เหรอครับ
จะบอกอะไร
แค่นี้มึงก็ได้เข้าลัทธิแล้ว
เออว่ะ
ครับเธอนี่หญิงแฉะเลยเหรอ
ขอเบอร์ได้ไหมครับเธอ
เออใช่ถูก
อยากกินสเต็ก
นี่ไงลองมึงลองพูดกับมะลิดูดิ
มะลิไปนั่งเฟอร์รารี่กับเราไหมครับเธอ
อุ้ยดูดิขึ้นเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
ขึ้นอย่างไวเลย
ขึ้นรอเลยเหรอเฮ้ยโอ้โห
ไปเลยมึงดูดิมึงดูดิ
โอ้โหเฮ้ยหรือว่า
ยอดเลย
หรือคนต้องการแค่นี้วะ
เฮ้ย
เรียกว่าคาถา
อะไร
มหาสลีปเว้ย
โอ้เก่งวะ
หนึ่งน้
เอาแม่งไปเองเลยโอ้โหแรงคาถาแรงเกิน
จริงครับ
ำโอ้
ไม่แล้วเบรกแตกไม่ได้สลับเบาะ
นี่ขโมยรถกูเหรอครับเธอ
แล้วลืมขโมยรถเหรอ
มันเข้าลัทธิเราแล้วมันเข้าลัทธิเราแล้ว
พี่สลับเบาะเบรกแตกนะ
เฮ้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเกลลุงจะไปคุยกับ
พี่ครับพี่
อันนี้ครับพี่บิน
เองจะไปกับลุงไหมเกล
ไป
อ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
อ่าหมุนติ้วเลยนะรถ
พี่เฉินพี่เฉินเบรกแตกนะพี่ต้องเก็บรถเบิกใหม่
ใช่เหรอ
ชนประตูกูไปเลย
ใช่ถ้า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 สลับเบาะต้องต้องเบรกเบรกเอ้ยเก็บเบิกใหม่พี่
ครับ ครับเธอ
เวรกรรม
ไอฉียินดีต้อนรับเข้าสู่ลัทธิสลีปเว้ย
ครับนะจะไปฮะ
ครับเธอ
ต้องเก็บเหรอนี่ต้องเก็บเหรอมาลีอย่าถีบรถเฉินสิครับเธอ
ร้านถีบไม่มีทรงเลยอะ
ล้อลอยนะพี่ล้อลอยคืออะไรวะคนดูเขาเป็นแต่ล้อหลอกไม่เหรอวะ
ครับเธอ
มาลีไปไหนครับเธอมาลีไปไหนครับเธอรอไม่ติดพื้นเอ้าเออว่ะ
เวอร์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 
ต้องวางหนูก่อน
นี่เบิ้ลเครื่องได้เดี๋ยว
ทำไม
ก่อนก่อน
ไปสภากันไหมครับเธอ
เฮียไปเหรอครับ
พี่เฉินติดคดีอยู่ปะ
รอเฮียอะไรเนี่ยติดดิยังไม่กล้ารายงานตัวเดี๋ยวรอก่อนไปสภาก่อนเดี๋ยวไปเสือกแล้วคาเมรอนก่อนเนี่ยเขาเรียกคาเมรอนไปไหมปะ
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวไปเสือกดีกว่า
เฮ้ยฝากแคปเก็บไปดิ
เป็นชาวบ้าน
พี่ฝากเลยนะ
ฝากแคปเก็บเอ้ยต้องกูเก็บรถก็ได้กูลืมไหม เปรมเวลามันสลับเบาะรถมันจะบั๊กเหรอ
ใช่ครับถ้าถ้าสลับเบาะรถรถมันจะบักครับพี่
หมายถึงถ้านั่งเบาะสองแล้วสลับไปเบาะหนึ่งเงี้ยเหรอ
ใช่ครับต้องต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเดียว
อ๋อเหรออันนี้คืออันนี้คือปรับใหม่หรือว่าอะไรอุ้ยขอโทษปรับใหม่เหรอ
มันเป็นมาตั้งนานแล้วพี่แต่เพียงแค่ว่าเพิ่งมารู้กันตอนหลังๆ
เฮ้ยแล้วพี่งงอย่างหนึ่งว่าทำไมรถพี่ล้อมันลอยจากพื้นวะ
เออ
ไปที่โมเดลรถเปล่า
โมเดลโมเดลโมเดล
เฮ้ยก่อนอันนี้ไม่เป็น
Happy Birthday ย้อนหลังครับ
ก่อนอันนี้ไม่เป็น
หนูมาแต่ไม่เจอ
มันก็มีนั่นก็มีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้เข็มมันเอาไปโหลดมา
ไม่โหลดไม่ได้โหลด
มันไปโหลดมา
โอ้ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับวัยรุ่น
ไปไหนพี่
บินไปว่าศึกเรื่องคาเมรอนกันดีกว่า
ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยบินบินเห็นเหมือนพี่ปะบินเห็นเหมือนพี่ปะว่าล้อมันลอยจากพื้นอ่ะมันไม่ได้แตะพื้นนะถูกปะ
อ่าใช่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 
ไอ้พีเตอร์เราด้วย
อันนี้ก็เป็นปกติมันบั๊กวะได้รู้ว่าต้องบอกเขาหรือไม่ต้องบอก
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.